เพื่อนๆ Chicken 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 Oder was ist was ist แม่ อร่อยอร่อย ยังไม่ได้อุ่นเลย เปิดกระปุกพี่เดือนจีพี่เดือนไม่ใส่น้ำมันนะเพราะว่าอันนี้ เขาก็มีมันของเขานิดนิดนึงอยู่แล้ว ให้มันร้อนนะคะ ทานกาแฟด้วยกันค่ะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เพื่อนก็ <laughs> พูดไม่ได้เนาะ ตัวเองอยู่ชลบุรีเนาะ แล้วคนก็ไปลพบุรี ก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่หรอกมั้งกี่กิโลตัว ขนของ ได้มาเขาด้วยน้ำร้อน ไม่โดนหรอกพี่น้อง ถ้าเอาไว้นานๆมันก็จะเป็นข้าวอ่อนมาก มื้อที่สองมาอุ่นบ่ได้แล้วล่ะพี่น้อง แล้วก็ไปทำ วานไปอุดรมาค่ะเลยไม่ได้ไปหาเพื่อนเลย โอ้ช้าเลย หุงได้แล้วแต่ขอต้มทำกับข้าวให้ยายก่อน แล้วเราค่อยมาล้างหุงกัน พอ เม็ดหักได้แล้วก็หุงเลยค่ะ นิ่มแล้วค่ะ นิ่มๆอร่อยอร่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกหนึ่งดวงตานะคะ สวัสดีค่ะ ได้อะไรทานข้าวตอนเช้าน้องหญิงหญิง ร้อนไหมที่บ้าน อันนี้แม่ ให้คุณแม่ค่ะ แจงเจ แกงลูก เขาเรียกลูกอะไรนะ บ่อย ต้องซื้อบ่อย ต้องซื้อบ่อย เค้กกล้วยหอมค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสมัย รับกาแฟตอนเช้าค่ะ ร้อนค่ะ วันนี้ยังแดดยังไม่ออกเลยบ้านพี่เดือน หมอกเยอะ ว่าอากาศดีตอนเช้าก็เลย โอ้คิดถึงเพื่อนขึ้นไลฟ์กันนะเผื่อมีเพื่อนๆแบบ เปิดบ้านมาเจอเราอะไรเงี้ย ว่าเรา สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แวะมาพูดคุยทักทายกันได้จ้า ทานกาแฟด้วยกันนะคะ กินได้อะไรทานคะ อันนี้ คุณตู่เอาไปใส่ช่อง ฟรีซไว้เหมือนเดิมกับเบคอน อร่อยมากเลย เบคอนน้ำพริก กินไม่หมดเอาใส่กระปุกไว้เนี่ย ให้แม่เช่นกันนะคะ วันนี้ก็คงจะ มีเวลาไปเยี่ยมเพื่อนเนาะเมื่อวานนี้
ถ้าอันแช่ไว้โดนเท่าใดยังอ่อนเด้อ อ่อนจนเป็นข้าวอัน อ่อนจนแบบ
ตอนนี้ขึ้นไลฟ์พี่เดือนมีความคิดว่า อยากจะ ไลฟ์แล้วก็ไม่อาหารเจ น้องพายสวัสดีทักทายนะคะ สวัสดีนะจ๊ะ ไปกันได้ค่ะ และพูดคุยฮัลโหล จะได้รู้จักกันนะคะห้องเดือนกว่าจะมาถึง ขอบคุณนะคะที่แวะมาขอบคุณนะคะที่หาขอบคุณ AI ที่ดันมาเจอกัน <laughs> ถ้าขอ แม่ อร่อยอร่อย สายๆก็จะตาม ขับรถเป็นสาวขาเลาะ เป็นสาวขาเลาะเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกหนึ่งดวงตานะ เดินไปเดินมาเริ่มร้อนละ เดินไปเดินมาเริ่มร้อนแล้วพี่น้องเอ๋ย กินได้อะไรทานคะ อันนี้ คุณตู่เอาไปใส่ช่อง ฟิตไว้เหมือนเดิม ถ้าใครมีเวลาเนาะ ออกไปถ่ายคลิปออกไปสร้างสรรค์คลิป กินข้าวเหนียวแล้วอยู่ได้นานแล้วอร่อยด้วย ทำงานก็ไม่เหนื่อย สวัสดี สวัสดีจ้า รับกาแฟไหมเอ่ย กาแฟขนมเค้ก เมื่อวานดีนะได้กินข้าวเหนียวไปกับเบคอน สวัสดีค่ะคุณนัชชาแก้วไพโรจน์สวัสดีค่ะคุณเดือน